ครับสวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับผมชื่อสารัตน์ ธาราชนะครับเป็นผู้ประสานงาน ชุมชนบ้านแม่สูนน้อยครับ บ้านแม่สูนน้อยนะครับตั้งอยู่ทางที่เหนือของจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ150กิโลนะครับบ้านเรามีความภาคภูมิใจในเรื่องของหลายๆเรื่องซึ่งเป็นหมู่บ้านถ้าเมื่อสัก30ปีที่แล้วเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะล้าหลังมากเลยนะครับหมู่บ้านเราได้รับรางวัลในเรื่องมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยโฮมสเตย์อาเซียนนะครับอัตลักษณ์วิถีนะครับหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถีและรางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดคือรางวัลพระราชทานบ้านสวยเมืองสุขระดับประเทศนะครับปี 2562 ของกรมการปกครองนะครับ ต้นทุนทรัพยากรของชุมชน สิ่งที่ท่านได้เห็นนั่นคือ ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนเมืองเกษตรนะครับผลไม้ต่างๆในประเทศไทยผมคิดว่ามีไม่กี่ชนิดที่เรายังไม่สามารถปลูกได้นะครับแม้แต่ว่าทุเรียนเนี่ยเราก็ปลูกได้แล้วนะครับแต่ตอนนี้ทุเรียนยังไม่มีเท่าที่เห็นอยู่นะครับ ชุมชนมีความร่วมมือสามัคคีตรงที่ว่าผู้นำชุมชนและก็คนในชุมชนเนี่ยรับรู้ในเรื่องของการทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุซึ่งตอนนี้มีปัญหาใหญ่ก็คือผู้สูงอายุอยู่ในชุมชนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเรามองเห็นในศักยภาพของผู้สูงอายุที่ในชุมชนนั้นเนี่ยสามารถที่จะนำมาเป็นตัวขับเคลื่อนในการพัฒนาชุมชนของเราได้นะครับ สิ่งที่ท่านมาถึงท่านจะได้เห็นนะครับเรามีนั่นคือวิถีเกษตรนะครับกว่า 35-40 ปีที่ผ่านมาชุมชนเป็นเมืองเกษตรนะครับผลไม้ค่อนข้างจะหลากหลายขึ้นชื่อก็อย่างเช่นที่ท่านจะเห็นก็คือส้มสายน้ำผึ้งนะครับลิ้นจี่มีทั้งพันธุ์ฮงฮวยพันธุ์จักรพรรดินะครับหน้านี้จะเป็นหน้าลิ้นจี่นะครับมีมะม่วงนะครับมีผลไม้ที่หลากหลายนะครับจุดเด่นอีกด้านหนึ่งของเรานั่นคือความร่วมมือของคนในชุมชนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างจะหลากหลายเพราะว่าบ้านเราจะอยู่ติดกับป่าไม้นะครับมีน้ำตกนะครับมีพระธาตุทันใจนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของ คนในชุมชนนะครับ กลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มลูกค้าก็คือกลุ่มที่มาศึกษาดูงานทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กหรือคนในครอบครัวนะครับเพราะว่าเรามีโฮมสเตย์ที่รองรับ คนแต่ละประเภทที่สามารถมาเยี่ยมชมในชุมชนของเราได้นะครับกลุ่มที่ Work and Travel นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเฉพาะเจาะจงซึ่งจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเรียนรู้ในบ้านศิลปะนะครับหรือว่ามาเรียนรู้ในเรื่องของการประดิษฐ์สิ่งของนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีของเรานะครับ เส้นทางการท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างจะมีหลากหลายทำให้เกิดคุณค่าแก่ผู้มาเยือนค่อนข้างจะเยอะซึ่งสามารถเลือกได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในด้านของการท่องเที่ยวนะครับเชิงนิเวศซึ่งบ้านเราติดกับป่าไม้นะครับมีน้ำตกมีการความหลากหลายของพันธุ์พืชค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ก็คือพระธาตุทันใจซึ่งจริงๆเราก็อยากให้ชุมชนเราเป็นชุมชนมูเตลูนะครับซึ่งจะทำให้ชุมชนของเราเนี่ย มีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีพระธาตุทันใจนะครับ การเที่ยวชมผลไม้นะครับค่อนข้างจะหลากหลาย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแม้แต่เจ้าของบ้านโฮมสเตย์ก็เป็น มีสวนของตัวเองนะครับถ้ามาท่องเที่ยวก็จะไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชนในเรื่องของการเกษตร มาแต่ละหน้าก็จะได้กินผลไม้ที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างหน้านี้ก็จะเป็นอย่างที่เห็นก็คือจะมีลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ก็อยู่ประมาณอีกสัก2 เดือนหลังจากนี้นะครับ ในชุมชนก็จะมีภาพวาด3มิตินะครับ ที่จะมองสะท้อนเห็นวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนนะครับ ว่าชุมชนมีอะไรมั่งตั้งแต่อดีตนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนะครับ การเรียนรู้วิถีชีวิตในโฮมสเตย์นะครับ หรือว่าในศูนย์เรียนรู้ของแต่ละที่นะครับ ทางบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะมีหลากหลาย อย่างเช่นมีโฮมสเตย์หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลปะนะครับ แล้วก็โฮมสเตย์ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตวัฒนธรรม การเล่าเรื่องอดีตนะครับ มาพักแล้วเหมือนได้มาพักมาเยี่ยมบ้านญาติอย่างนี้นะครับ การเรียนรู้กับปราชญ์ชุมชนนะครับ ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องของหัตถกรรมภูมิปัญญาต่างๆนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของอาหารการกินนะครับ เพราะว่าบ้านเรานี่จะมีอาหารค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของที่ บ้านเรานี่มีเป็นหมู่บ้านที่เป็นเรื่องของ zero waste เราก็เลยทำเอาของเหลือใช้จาก ในครัวเรือนเนี้ยมาทำเครื่องประดับอย่างเช่น อย่างที่เห็นนี่ก็คือกระดาษนะครับ กระดาษนำมาทำเป็นลูกปัดนะครับ เครื่องชื่อก็ผลไม้นะครับ ความพร้อมของเรานั่นคือการที่ผู้นำชุมชนและคณะกรรมการร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ มีการพูดคุยกันตลอดนะครับ ไม่ว่าจะมีการต้อนรับเรียบร้อยแล้วหลังจากการต้อนรับ หรือว่าจะมีการทำกิจกรรมใด ๆ ก็จะแจ้งให้แก่คนในชุมชนรับทราบนะครับ เรามีความโดดเด่นในเรื่องของการที่เราสามารถดูแล ผู้มาเที่ยวผู้มาเยี่ยมเยียนของเราไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก โดยเฉพาะอย่างเรื่องเด็กเราชุมชนเราให้ความสำคัญในเรื่องของการคุ้มครองเด็ก เราเลยได้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว คุ้มครองเด็กในพื้นที่ท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ ซึ่งเจ้าบ้านทุกหลังเนี่ยหรือว่าแม้แต่อาสาสมัครจิตอาสาของเราในชุมชน จะคอยสอดส่องดูแลในเรื่องของ เด็กที่เข้ามาสู่ชุมชนทั้งตัวเด็กเราและก็เด็กที่เป็นลูกของนักท่องเที่ยวนะครับ ดังนั้นคือถ้ามาบ้านแม่สูนน้อยแล้วอุ่นใจปลอดภัยได้ประสบการณ์ทุกการเดินทางที่ท่านมาเยี่ยมเราครับสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม